สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ชาวโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้มีอุปกรณ์ใหม่มารีวิวนะคะ จริงๆจะลงรีวิวนานแล้ว แต่ว่าเราอะอัดคลิปไว้ unbox ไว้นะคะ แต่ว่าเราลืมว่าเรายังไม่ได้ลงช่อง YouTube เนาะ ยังไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอะไรเงี้ย แล้วเราไปกดลบทิ้งอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นคิดว่าตัวเองลงลงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ที่ไหนได้พอมาเช็คอีกทีหนึ่งอ้าว เรายังไม่ได้ลงเลยแล้วเรา unbox อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปวันนี้นะคะ ก็จะมาแกะกล่องให้ดูคร่าวๆแล้วกันคงไม่ได้ unbox แบบรอบที่แล้วแล้วนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเครื่อง ซี บี อ่าเป็นเครื่องเป็นหน้ากากนะคะ CBG เนาะอันนี้เป็นของแท้ซื้อจากมอใน Shopee เลยนะคะ ที่เขานำเข้านะคะ ตัวนี้รับประกันด้วยนะคะ หนึ่ง ปีนะโอเค ก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ ที่กล่องก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็จะมีแค่อ่าอันนี้ก็จะบอก การทำงาน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะบอกการทำงานนะคะว่าชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี แล้วก็สวยครบจบใน สิบห้า นาที สะดวกปลอดภัยผลลัพธ์พิสูจน์ได้จริง ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเหมาะกับผิวแพ้ง่าย แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ด้านหลังก็อธิบายเกี่ยวกับเดี๋ยวนะอ่ะด้านหลังนะคะเขาก็จะมีอธิบายนิดนึงเรื่องหลักการทำงานนะคะของแสงบำบัด แอล อี ดี เนาะอันนี้เขาก็จะบอกเลยว่าเป็น แอล อี ดี Light Therapy นะคะ หรือแสง แอล อี ดี บำบัดถูกคิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะ ก็อันนี้ก็อ่านกันนะคะ อ่านเอานะ เยอะ โอเค ต่อไปนะคะ หน้ากากตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด แสง เจ็ด แสง เจ็ด สีนั่นเองนะคะ สีแดงนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ระบบเผาผลาญ สร้างคอลลาเจน ผิวเต่งตึง ไม่หย่อนคล้อยนะคะ ส่วนสีเขียวเนาะ ก็ปรับสมดุลปลอบประโลม ลดอาการบวม ให้ผิวสดชื่น สีฟ้านะคะ ขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน ปรับสมดุลสภาพแวดล้อมของรูขุมขน ปรับผิวใสไร้สิวนั่นเอง สีม่วงนะคะ เป็นการผสมกันระหว่างแสงสีแดงกับแสงสีฟ้า ช่วยลดรอยดำจุดด่างดำนะคะ ส่วนสีฟ้าอมเขียวนะคะ เพิ่มพลังงานให้เซลล์กระตุ้นระบบเผาผลาญ สีส้มนะคะ กระตุ้นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนระหว่างเซลล์นะคะ ลดรอยดำ รอยแดง ปรับผิวเนียนนุ่ม สีม่วงอ่อนนะคะ ปรับสมดุลร่องแก้ม แล้วก็ปรับริ้วรอย อันนี้ก็เรื่องของอ่า Aging เนาะ อืม ส่วนตรงนี้ก็จะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือแค่บอกว่าลงครีมบำรุงแล้วก็ใส่หน้ากาก สิบห้า นาทีนะคะ เครื่องจะดับไปเองนะ พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ ชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงทำงานได้ สามสิบ นาที เท่ากับว่าชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยทำงานได้ ใส่หน้ากากได้ สอง ครั้งนะคะ ครั้งละหนึ่ง วันละหนึ่งครั้ง เออ วันละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะขยันก็มากกว่านั้นก็ แล้วนี้ก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ กล่องแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะ ข้างในก็ประมาณนี้ โอเค โอเค ข้างในก็เป็นหน้ากากนะคะ ประมาณนี้นะ แสงสะท้อน อ่ะ เป็นเหมือนเฟซชิลอะทุกคน แต่ว่าวัสดุก็คือจะ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะคะ หนากว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยว หยิบให้ดูนะคะ อันนี้เราใช้มาได้ประมาณสัก สามสี่ ครั้งนะ ยัง ยัง ยังใช้ไม่บ่อยนะคะ ยังไม่ได้ใช้บ่อยมากนะคะ อ่ะ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนแว่น บอกแล้วว่าเหมือนเฟซชิลเลย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายนะ ก็จะเป็นตัวกดเปิดปิดนะคะ อ่ะ แล้วก็เวลาชาร์จแบตนะคะ จะชาร์จด้านล่างตรงนี้ นะ อ่ะ ส่วนในกล่องนะคะ เขาก็จะ อ่า มี สายชาร์จ ยู เอส บี มาให้อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาหัวอะแดปเตอร์ที่เรามีแบบพวกชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาต่อเอานะคะ กล้องไม่ซูมให้นะคะ นี่หัวมันนะ ก็คือเป็นสาย อ่า ยาวพอสมควรนะ แต่ไม่ได้ยาวเยอะ อันนี้ อันนี้คือถุงที่เขาใส่หน้ากากมานะคะ ส่วนข้างในเลยก็จะมีคู่มือ นะคะ เป็นคู่มือ อ่า การทำงาน แล้วก็แจ้งชื่อรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อธิบายเรื่องของ เอ่อ มีพวก description ต่างๆนะคะ หลักการทำงานส่วนประกอบ หรือว่าประโยชน์ของแสง แล้วก็อธิบายว่าแต่ละสี ช่วยเรื่องอะไร เหมือนตรงกล่องเลยนะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้ลงทะเบียน เออ เรายังไม่ได้ลงทะเบียนเลย เราลืม อ่ะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไร การดูแล การเก็บรักษาอะไรเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราลองดูแล้วนะคะ ก็คือ มันไม่ มันไม่รบกวน เอ่อ ดวงตาในการเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากไปด้วยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าทางที่ดีเนี่ยก็แนะนำนะคะว่า เออ เราก็ ไม่จำเป็นต้อง ต้องเล่น <laughs> โทรศัพท์ไปด้วยอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูนะคะ อ่ะ ส่วนการเปิดเครื่อง นี่นะคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู เครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วก็หนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงตรงเนี้ยเขาก็จะมีซิลิโคนมาให้แหละ แต่ว่ามันก็ในบางคนมันอาจจะเจ็บหน่อยนะคะ ก็เอาพวกกระดาษทิชชู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาลองก็ได้นะคะ จะได้ไม่เจ็บ อ่า กดตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง นี่ แสงเขาจะเรียงไปเลยนะ ก็คือเรียงตามกล่องเลย ก็คือมีแดง เขียว ฟ้า อันนี้ฟ้านะ แต่ว่ามันจะออกใน ใน ในกล้องมันจะออกม่วงนะคะ แต่ว่าของจริงเป็นสีฟ้านะ อ่ะ อันเนี้ยม่วง แต่ในจอเนี่ย อาจจะออกสีชมพูเนาะ แต่ว่าของจริงเป็นม่วงนะคะ อันนี้ฟ้าอมเขียวค่ะ ฟ้าอมเขียวนะ อันนี้สีส้ม สีส้มนะคะ แล้วก็สีม่วงอ่อน อ่า สีม่วงอ่อนนะคะ อ่า ครบแล้วเจ็ดสี แล้วมันก็จะวน วนมาเรื่อยๆ แล้วเวลาเราจะกดปิดนะคะ ให้กด กดตรงนี้กดค้าง กดค้างไว้มันก็จะดับแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ไปลองเล่นดูนะคะ เขาบอกว่ามันช่วยบำบัดผิวเนาะ มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่แบบว่า เออ ก็น่าสนใจดีอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับ เอ่อ ยุคนี้เนาะ มันก็มีอะไรให้เรามาเป็นลูกเล่นเนาะ เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปลองดู ไปลองเล่นกันดูนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนซื้อของแท้นะ เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะมีราคาสูงกว่าของปลอมของก๊อปก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าในด้านความปลอดภัยต่างๆอ่ะ เอ่อ เราเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะคะ อย่างน้อยก็มีรับประกันให้นะคะ นี่ หนึ่งปี เห็นไหม วารันตีให้เลยนะคะ ส่วนของปลอมเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใช้แสง แอล อี ดี แบบไหน ส่วนตัวนี้นะคะ เขาใช้แสง แอล อี ดี ที่ไม่ทำร้ายผิว ไม่ทำร้ายดวงตานั่นเองนะคะ อันนี้เขาเขาการันตีว่าแบบประมาณนั้นนะ ก็ลองไปเล่นกันดูค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ สำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ความสวยความงามนะคะ ก็ติดตามที่ช่องนี้เรื่อยๆได้เลยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เราก็จะได้มีอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ